สวัสดีค่ะหมอแป้งนะคะ แพทย์แผนไทยพิรมนค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องสายขุด ข้างหลังนี้ก็คือ น้องวูดดี้วูดดี้ สวัสดีครับวูดดี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสายขุดมีเครื่องประเภทไหนบ้างอย่างไร ประเภทที่หนึ่งก็เป็นเครื่อง ASIC ASIC ก็จะเป็นเหมือนเครื่องไซส์ประมาณ CPU ก็จะเสียบไฟแล้วก็เสียบสายแลนแล้วเครื่องก็จะทำงานในการขุด แต่ว่าเราก็ต้องไปตั้งค่า IP address แล้วก็กระเป๋าเงิน address ที่เราจะไปฝาก ประเภทที่ 2 เป็น rig rig ก็จะเป็น การ์ดจอมาเรียงต่อกันเรื่อยๆ แบบนี้แล้วก็ ขุดเหรียญที่เราตั้งค่าไว้ ก็จะมีพวก Bitcoin Ethereum อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นประเภทแรกเป็น ASIC ก็จะเป็นเหรียญที่ตัวเครื่องกำหนดมาเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อเครื่อง ASIC เราก็ต้องดูว่าเราจะขุดเป็นเหรียญอะไร เราจะขุดเป็น Bitcoin BTC ขุดเป็น Ethereum หรือว่าขุดเป็น Dogecoin Litecoin ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องไปดู ในเว็บว่าเราชอบรุ่นไหนกินไฟต่อเดือนเท่าไหร่ ได้รายได้เท่าไหร่ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ อีกประเภทหนึ่งประเภทที่ 3 อันนี้กำลังศึกษาอยู่จริงๆ เครื่องขุดมันมีหลายแบบ แต่ว่าที่ตัวเองแบบมีประสบการณ์ตรงก็คือขุด ASIC กับอีกอย่างหนึ่งก็คือกำลังจะลงเครื่องที่เป็นเสา เป็นเครื่องขุดฮีเลียม ก็คือตั้งเสาแล้วก็ เราก็จะกินพื้นที่สัญญาณ ในบริเวณนั้น เดี๋ยวเราจะมาคุยเครื่องขุดฮีเลียมกันใน คลิปต่อไป แต่วันนี้เรามาคุยเรื่อง ASIC ก่อน เดี๋ยวจะอธิบายแล้วก็พาไปดูเครื่องนะคะ ตามไปดูกันเลย ใช่ไหมน้องวูด วูดวูด สวัสดีค่ะ เราก็มาดูเครื่องขุด ประเภท ASIC อันนี้ก็ไฟบ้านมันก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงที่ว่า เราต้องคำนวณว่าเราอ่ะเป็นไฟหนึ่งเฟสหรือไฟสามเฟส แล้วบ้านเราอ่ะเสียบเครื่องขุดได้กี่เครื่อง เพราะว่าเครื่องหนึ่งตัวก็ กินไฟเดือนละหลายพันบาทอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ ก็มีการเสียบปลั๊กแล้วก็เสียบสายแลนเหมือนที่เขาพูดว่าเสียบปลั๊ก รับเงินหรือว่ารับกรรมไปนะคะว่า ก็คือทุกๆวันเนี่ยเราก็จะได้เงินที่เป็น BTC ซึ่งS7 Pro เนี่ยจะขุด BTC ทั้ง3เครื่องเลย แล้วก็ทีเนี้ย เราจะได้กี่บาทเราก็ต้องดูราคาขึ้นลงของ Bitcoin แล้วก็ขายคืนตอนเทรด ก็เหมือนกับมีคนมาจ่ายค่าเช่าบ้านให้เราทุกเดือนประมาณนี้ อันนี้เป็นเครื่องด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดู ด้านหนึ่ง เป็นเครื่องด้านหลัง ด้านนี้เป็นฝั่งลมร้อน ก็คือเครื่องเนี่ยจะทำงานโดยการฝั่งนี้ ดูดลมเย็นเข้าไป แล้วก็ผ่านตัวชิปออกมา ก็ปล่อยลมร้อนออกมา นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องหันหน้าไปทาง ที่ที่ ลมโฟลก็คือถ่ายเทได้ดี ส่วนด้านหลังเราก็ทำเป็นลมที่ดูดเข้ามา แต่ถ้าเราวางหลาย ๆ เครื่องเราต้องมีตัวพัดลมช่วยดูดอากาศออกไป ประมาณนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่า ไฟมันขึ้นสีเขียวกระพริบแบบนี้แปลว่าเครื่องทำงานอยู่ แต่ถ้าไฟมันเป็นเขียวค้างหรือว่าแดงกระพริบแปลว่าเครื่องมันไม่ติดเราก็ต้องมาดูแล้วค่ะ แล้วเครื่องมันจะเสียงดังขึ้น ถ้าเวลาเราขุดเครื่องมันก็จะเสียงประมาณนี้ค่ะ อันนี้คร่าวๆเป็นส่วนที่วางเครื่องขุด เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตั้งเครื่องยังไง แล้วก็ได้รายได้ยังไง เนาะแต่เบื้องต้นส่วนตัวก็คือกระจายไปหลาย ๆ ที่เพราะว่า มีหลายบ้านแล้วก็บ้านไม่ได้ใช้ก็เลยเอาเครื่องไปตั้ง แต่ว่า ก่อนที่เราจะตั้งเครื่องเราก็ต้องดูเดินไฟเข้ามาใหม่ เพราะว่า พวกเนี้ยคือเครื่องหนึ่งตัวก็เหมือนกินแอร์กินไฟตัวใหญ่หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเดินสายไฟมาใหม่ แล้วก็เป็นสายไฟเส้นใหญ่ที่รองรับได้ ไฟฟ้าก็จะ สายก็จะไม่ร้อน แล้วก็ไม่ต้องพอมันร้อนมันก็จะลัดวงจรแล้วไฟมันก็จะไหม้ได้ เพราะฉะนั้นเครื่องพวกนี้เสียบ 24 ชั่วโมง เราก็ต้องเดินไฟให้ดีประมาณนี้นะคะ เมื่อสักครู่เราได้ดูเครื่อง ASIC แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าเวลาเราตั้งเครื่องเราทำยังไง เราสามารถใช้วิธีนี้กับโทรศัพท์มือถือ หรือว่าตั้งเครื่องในคอมพิวเตอร์ก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Mac หรือ PC ก็ได้ แค่ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ปกติ แต่ว่าเราจะต้องรู้ IP address เบื้องต้น ก็ ปกติมันก็จะเป็นเริ่มต้นด้วย พิมพ์ไปที่เดี๋ยวอธิบายนิดนึงเดี๋ยวดูที่หน้าจอนะคะ เราก็จะเข้าเว็บเบราว์เซอร์เนาะแล้วเราก็จะพิมพ์ 192.168.1 จุด ทีเนี้ย ตัวหลังเนี่ยจะเป็นรหัสเลขอะไรเราต้องใช้โปรแกรมสแกน IP เนาะหรือว่า IP scanner หรือในลงแอปในมือถือก็ได้ค่ะ แล้วเราก็search แล้วมันจะขึ้นเลย Antminer เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปเครื่องตัวนี้เป็น 192.168.1.101 เนาะ ทีนี้ ขุดมาแล้วโอ้ตัวนี้ขุดมา 4 วัน 4 ชั่วโมง 7 นาที แต่ว่าก่อนที่มันจะตั้งตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะต้องมาที่System อันนี้ถ้าเข้ามาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เขาจะถาม password ก่อน username password ก็ให้พิมพ์ root แล้วก็รหัส root นะ เป็นของAntminer ก็จะเป็น ตั้ง default มาตอนแรกเป็นแบบนี้ ทีนี้ ตอนที่เรามาตั้งเครื่องเรามาเข้า miner configuration เนาะ อ่ะเราก็จะมี URL worker password ทีนี้ตรงเนี้ยเราได้มาจากตรงไหน เราก็ต้องไปหา pool ที่เราขุดก็จะมีอย่างเช่น pool ที่เขาใช้ก็จะเป็น NiceHash มี Via BTC มี Antpool มีอะไรประมาณนี้ค่ะ ต้องเข้าไปสมัครเนาะพอสมัครเสร็จแล้วเราก็ได้ลิงก์ตรงนี้มาเราก็ใส่ password เข้าไป พอใส่เรียบร้อยปุ๊บ เราก็มากด save แล้วก็ apply หลังจากนั้น พอเครื่องเริ่มทำงานปุ๊บ มันก็จะขึ้นตรงนี้ว่ากำลังขุดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ พัดลมทำงานเป็นยังไง ถ้าอย่างนี้ก็คือปกตินะคะ เพราะว่าพัดลม 4 ตัวทำงานได้ปกติกำลังขุดโอเคอยู่ที่55 terahash ประมาณนี้เนาะอุณหภูมิเครื่องเป็นยังไง อุณหภูมิการ์ดเป็นยังไง ก็จะมีตรงนี้ โอเค ค่ะ อันนี้ก็ ให้ดูคร่าวๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเราได้รายได้จากเครื่องขุด ASIC ยังไงนะคะ ก็คือเป็นการเสียบปลั๊กแล้วก็ขุดรับตังค์ก็คือเขาก็จะโอนเข้าบัญชีขุดเราอัตโนมัติเนาะพอหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้เงินดิจิตอลเราได้เหรียญบิตคอยน์มาแล้วเนี่ย เราก็ ถ้าเราอยากขายเราก็จะไปขายที่กระดานเทรดปกติเหมือนที่ ทุกคนแบบเทรดซื้อขายไงเนาะแต่เราเป็นฝั่งขาย แต่ถ้าสมมุติเราไม่ขายเราทำยังไงได้บ้าง เราก็อาจจะแบบฝากออมทรัพย์ไว้มันก็จะมีพวกกระเป๋าเงินต่างๆที่ให้ rate ในการฝากเงินเนาะอย่างเช่น แต่เขาให้เป็นรายวันนะคะ เช่นบางที่ให้2%ถ้าฝากประจำอาจจะให้เป็น5%อะไรฝากประจำ1เดือน ฝากประจำ3เดือน ประมาณนี้เหมือนธนาคารปกติค่ะ อันนี้เป็นฝั่งเหรียญดิจิตอล หรือว่า บางคนแบบไม่ได้ใช้อะไรเขาเรียกว่าไป stake หมายความว่าเอาเหรียญไปค้ำประกันเนาะใช้สมมติเอาบิตคอยไปค้ำประกัน แล้วก็อาจจะได้เป็นรางวัลเป็นเหรียญอื่นมา หรือได้เปอร์เซ็นต์มากขึ้นอะไรประมาณนี้ คือการลงทุนมีความเสี่ยงต้องศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนดีๆค่ะ วันนี้เราเป็นสายขุดเราได้เหรียญดิจิตอลมา เดี๋ยววันหลังมาสอนสายเทรดว่าหลังจากเราได้เหรียญมาแล้ว เราเอาไปขายยังไง สายเทรดก็ หลักๆได้เหรียญ2วิธี วิธีแรกก็คือเราขุดมาแล้วเราก็ไปเทรด อย่างที่2ก็คือเราใช้เงิน fiat เงิน fiat ก็คือเงินปกติ เงินสกุลบาท เงินดอลลาร์ เงิน ยูโร เงินปอนด์อะไรเงี้ยค่ะ ไปซื้อ พอหลังจากนั้นแล้ว เราถ้าบิตคอยขึ้นเราก็ขายประมาณนี้ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูสายเทรดทำยังไง โอเคค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ หมอแป้งก็ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องขุดเดี๋ยวคลิปถัดไปหรือคลิปต่อๆไปก็จะมาคุยกันเรื่องสุขภาพเนาะ เราก็จะเป็นแบบเหมือน กิจกรรม hobby นอกจากมีการดูแลสุขภาพแล้วดูแลสุขภาพทางการเงินด้วยให้รอบด้านนะคะ เดี๋ยวจะมีพาไปเที่ยว เดี๋ยวทริปหน้าจะไปไหน เดี๋ยวติดตามต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ วูดดี้ ลูกบอล เก็ตบอร์ด ลูกบอล ไปเที่ยว ไปไหม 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 วันนี้มา เร็วเร็วเร็ว โอ้ยหลอกไม่ได้เลย มาเร็ว บ๊ายบาย